สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ สวัสดีแฟนคลับที่ใจดีของเย็นจิตพอทีวีทุกคนค่ะ มาแล้วนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะให้มาแล้วนะคะ สาวดำก็จดออกจากโทรศัพท์เลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มาค่ะมันเลขเด่นนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้สามตัวให้มาห้าหางนะคะท่านผู้ชม นะคะ ให้มาห้าหางค่ะ สี่หกหนึ่ง เก้าสี่เจ็ด ศูนย์เจ็ดหกแปดห้าสี่ สาม สองสามสี่สองค่ะ นะคะ แล้วก็เลข บนล่างก็ให้มาหกหางนะคะเอาลืมเขียนนะคะเขียนบนล่างก่อนนะคะ ค่ะ สองตัว ค่ะ นะคะท่านผู้ชมสองตัวบนล่างค่ะ ก็ให้มาที่สี่เจ็ดหกเก้าเก้าศูนย์สี่สองแปดห้า หกเจ็ดค่ะ อันนี้ของอาจารย์ของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็รอผู้ใหญ่ใจเย็นว่าจะมาตอนไหนนะคะ แล้วก็วันนี้มีของอาจารย์ภาคินด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวดำดูก่อนนะคะว่า อ่า อาจารย์ภาคินนะคะ อาจารย์ภาคินอยู่ตรงไหนเนาะบัดนี้ อาจารย์ภาคินบอกว่าผมให้มาตั้งแต่หลายวันแล้ว ผมฝันดีมากเลยว่างั้นบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนพี่ ว่างั้น อยู่ตรงไหนเนาะบัดนี้หาคือบ่เห็นเนาะบัดนี้อาจารย์ภาคิน อาจารย์ภาคิน อยู่ไสล่ะพี่น้อง ทางไหนเนาะบัดนี้ อาจารย์ภาคินว่าหายากเด้ <laughs> ว้ย คือจะหาบ่พอละบัดนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ภาคินให้มาแล้วนะคะ อาจารย์ภาคิน อันนี้อยู่ทางไหนมองได้เลย เป็นใส่รูปมาแล้วคือบ่เห็นเนาะบัดนี้ หลวงพ่อลึกลับ อาจารย์ภาคิน ตัวน้อยๆหนึ่งได้ละอยู่ไสเนาะบัดนี้ ว้าย โมเมนหลงลบของเราถิ่มหรือบ่นอบัดนี้แล้วก็เห็นอยู่ตอนค่ำนี่เองค่ะ อาจารย์พาคินนะคะ โอ้ยมาสร้างว่าแต่บัดนี้ โอ้ยบ่แม่นลบของเพิ่นถิ่มหรือบ่นอบัดนี้สาวดำ เพิ่นใส่รูปหน้าลายอยู่เด้ล่ะ อ้าวคือหาบ่พ้อเนาะบัดนี้เนาะ อืมหาบ่เห็นพี่น้อง <laughs> ว่าจะเอาหาบ่เห็นเลยบัดนี้ อืมหลวงพ่อพร วันนี้หลวงพ่อพรท่านไม่ได้ให้นะคะท่านไม่สบายนะคะ ท่านไลน์มาบอกแล้วนะคะ สาวดำก็หาอาจารย์พาคินไม่เห็น แสดงว่าไปเผลอลบ ไลน์ของอาจารย์พาคินแล้วแน่ๆเลยนี่ นะคะปกติก็จะมีหนึ่งชื่อ โอ้แสดงว่าลบแสดงว่าหลงลบของเปิ้นทิมแล้วนี่ ค่ะ อาจารย์พากินไม่เห็นนะคะ แต่หลวงพ่อพร หลวงพ่อเกษม นะคะ อ่ะแม่ ชี อืมแสดงว่าสาวดำคงจะหลงหลงไปกดลบแหละ แกแกก็ใส่หน้าลายอยู่นะพูดถึงอ่ะ ไม่เห็นจริงๆค่ะ อืม น่าจะไปกดเผลอลบแน่นอนเลย ค่ะก็มาเอา สูตรนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอมานะคะบอกว่าโอ้สาวดำลงให้หน่อย สูตรไอ้นั่นนะคะสูตรขั้นเทพว่างั้น ขอมานานแล้วนะคะขอขอทุกงวดเลยก็ไม่ได้สักที <laughs> เดี๋ยวสาวดำก็จะเอาทำ สูตรสี่ตัวให้ก่อนนะคะ เอาสูตรสี่ตัว นะคะ เอาสูตร ค่ะ นี่ของอาจารย์ สูตรอ่าสูตรไอไอไอสูตรขั้นเทพเนาะสูตรขั้นเทพเอ้าเดี๋ยวว่าใจดำนะคะ อ่าสูตรขั้นเทพนะคะ มีหกตัวนะคะสูตรขั้นเทพอ่ะเริ่มกันเลยค่ะ ศูนย์หนึ่งนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ขอสูตรขั้นเทพนะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สามนะคะสูตรขั้นเทพนะคะ ศูนย์สามศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะคะทำตามเลยก็ได้นะคะนี่สูตรขั้นเทพค่ะ ถ้ามันมาเบิ้ลแล้วนี่สาวดำคิดในใจว่าน่าจะมาขั้นเทพนะพูดถึงในใจลึกๆของสาวดำนะ ค่ะ นี่สูตรขั้นเทพนะคะ สูตรขั้นเทพนะคะ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งห้า สามเจ็ด สามสี่ สามห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าสี่ห้านะคะ ขั้นเทพนะ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สามเจ็ด สามสี่ สามห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สี่ห้า หนึ่งสาม สูตรขั้นเทพนะคะหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สามสามเจ็ด สามสี่ สามห้า นี่สูตรขั้นเทพนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้าสี่ห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สี่ห้า โอเคจ้ะ นะคะทีนี้เราก็มาตัดค่ะ นะคะเราตัด เราก็เอา ตัดเอาเลขเบิ้ลเลขหามออกนะคะอ่าทีนี้เราก็มาตั้งเลยนะคะตั้งหลักนะคะตั้งหลักก็ศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ห้าอันนี้ปากกาหมด ค่ะ นะคะ ทีนี้เราก็มาเลยค่ะทีนี้ เราก็มา มันออกเบิ้ลถ้ามันมันออกเบิ้ลในหวยใหญ่นี่มันก็น่าจะมาสูตรขั้นเทพนะคะ อ่ะลองดูนะคะเพราะว่ามี เอฟ ซี ขอเข้ามากันเยอะเลยบอกว่าอยากได้สูตรขั้นเทพ อยากได้สูตรสามตัวขั้นเทพโอเคจ้ะ งั้นรอรอแป๊บนึงนะคะฝาดำ อ่าสูตรสามตัวขั้นเทพนะคะ เอา เขียนไปคนละทาง <laughs> เปิดคนละทางอ่ะอันนี้ก็จะเป็น สิบ หก นะคะ กุมภาพันธ์นะคะพศ สูตรขั้นเทพนะคะที่ เอฟ ซี ขอกันมาเยอะมากนะคะ สองตัวบนล่างนะคะ นี่สามตัว ติดหน้านี้ไหมอืมไม่ค่อยจะติดอีกแล้วเนาะอ่ะ แป๊บนึงนะคะอ่าทีนี้เราก็มาตัดเลยค่ะ ตัดเลยนะคะตัดเบิ้ลตัดหามออกนะคะ อ่า อันนี้หลักห้านะคะแล้วก็ตัดสี่ห้าเจ็ดห้าสามห้า หนึ่งห้า ศูนย์ห้าออกนะคะทีนี้มาหลักสี่ตัดสี่ห้า สี่เจ็ดสี่สามสี่หนึ่ง สี่ศูนย์นะคะนะหลักเจ็ดก็ตัดไปที่เจ็ดห้าเจ็ดสี่ สามเจ็ด หนึ่งเจ็ด หลักสามก็ตัดสามห้าสามสี่สามเจ็ด หนึ่งสาม หลักหนึ่งก็ตัดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดไอ้หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามค่ะ หลักศูนย์ก็ตัดไปที่ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ห้านะคะทีนี้เราก็มาเราตัดเบิ้ลตัดหามออกทีนี้เราก็มาคัดเอาเลยนะคะ ที่ก็มาคัดเอาเฉพาะตัวที่ตัวที่มันจะออกค่ะ นะคะอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์ กับหลักศูนย์ก่อนนะคะ หลักศูนย์ก็จะเป็นศูนย์สี่ห้านะคะ ศูนย์สี่ห้า ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สามห้านะคะ อ่ะ แล้วก็ตัดค่ะ ศูนย์สี่ห้า ห้าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดห้า ห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ ศูนย์สามหนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ด ศูนย์สามห้า ห้าสามศูนย์ สามศูนย์ห้า นะคะ อันนี้ก็มา หลักสี่นะคะ อ่ะ สี่ ค่ะ สี่ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สาม สี่เจ็ดห้า สี่สามห้า สี่หนึ่งเจ็ด อ่ะ สี่ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่งสี่ สี่ศูนย์สาม สามศูนย์สี่ ศูนย์สามสี่ สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้า ห้าเจ็ดสี่ เจ็ดห้าสี่ สี่สามห้า สี่สามห้า ห้าสามสี่ สามห้าสี่ สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดสี่ อ่ะ สี่ แล้วทีนี้เราก็มา เจ็ดนะคะ อ่ะ เจ็ดนะคะ เจ็ดค่ะ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดสามสี่ เจ็ดสามห้า เจ็ดหนึ่งสาม ค่ะ เจ็ดสามศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ ศูนย์สามเจ็ด เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า ห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด เจ็ดสามสี่ เจ็ดสามสี่ สี่สามเจ็ด สามเจ็ดสี่ เจ็ดสามห้า เจ็ดสามห้า ห้าสามเจ็ด สามเจ็ดห้า เจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด นะคะ ทีนี้ก็มาที่ เลขไหนไหม มาที่เลขหนึ่งนะคะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งห้าสาม หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสามห้า ห้าสามหนึ่ง สามหนึ่งห้า หนึ่งสี่ห้า ห้าสี่หนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่ง หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามสี่ สี่สามหนึ่ง สามหนึ่งสี่ แล้วก็ตัวไหนอีก หนึ่ง ห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า ห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเหลืออีกตัวเดียวนะคะ อ่า สี่ สี่ศูนย์เจ็ด ค่ะ สี่ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดสี่ ครบพอดีนะคะท่านผู้ชม ค่ะ อ่ะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลข วันนี้นะคะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ จะทำให้ตามคำขอแล้วนะคะสำหรับสาม สูตรสามตัวขั้นเทพนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า